วันนี้ที่จังหวัดนครพนมครับศาลากลางจังหวัดนครพนมก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ บริการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนนะครับ
โอ้ยอะ
นี่ทางกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมก็เลย นำเจ้าหน้าที่ที่เล่นไวโอลินนะครับมาขับกล่อมหน่อยเอาฟังซะหน่อยฮะฟังดูครับ
<laughs>
ก็เพลินๆนะฮะท่านผู้ชมครับ
ค่ะ คือบ่เป่าแค้นค่ะเออนครพนมเป่าแค้นดีดพิณนี่สิย้อนใช่เหมือนเดิม
เอ อ เออคือเอาตำรวจฉีดไวโอลินก็บอกเป็นหยังดอกอีหยังก็ฟังได้เบิดนั่นแหละ
<laughs> เออ จ้ะ
นะครับก็ไปเล่นเพลงอะไรให้ฟังท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมก็ท่านพลตำรวจตรีธนชาติก็บอกว่าเนี่ยเพื่อคลายความกังวลให้กับประชาชน
อื
นะครับในการฉีดวัคซีนผู้สูงอายุได้ฟังเพลง
ม ค่ะ อืม
นะครับที่เขาคุ้นเคยเขาคัดแล้วคุณรัชนี
อ๋อคัดมาแล้วนะ
เออแต่คันได้ยินเสียงแค้นเสียงพิณกับสิคักอยู่ดอกท่านผู้บังคับการครับ
<laughs>
อันนั้นสิเข่าถึงกระดูกดำ
เออ
หลายนะครับ
บังเอิญไม่มีนายตำรวจนายไหนเป่าแคนได้เลย
ห้วยคือเป็นจังสาร
<laughs> ต้องไปฝึกก่อน
เออเอาเอาฟังท่านผู้บังคับการฮะ
เปิดเรามีข้าราชการตำรวจอยู่ในสังกัดสิบตำรวจตรีจรัสพงษ์กล้าหาญนะครับมีความสามารถด้านดนตรี ก็เลยเอามาเติมเต็มให้กับส่วนราชการต่างๆซึ่งทางสาธารณสุขจังหวัดนครพนมเนี่ยเป็นเจ้าภาพในเรื่องของการฉีดวัคซีนในวันนี้ โดยวัตถุประสงค์ก็เพื่อให้ ผู้ที่มารอฉีดวัคซีนก็ดีที่ฉีดวัคซีนแล้วและรอสังเกตอาการก็ดีเนี่ยผ่อนคลายให้มากที่สุดนะครับ
อ่าแต่ถ้าอยากได้เถิดเทิงนะต้องไปที่แม่แจ่มเนี่ยค่ะมีขบวนกลองยาวแล้วก็รถแห่ห้าสิบกว่าคัน เป็นไงคะ ไปแล้วค่ะ
ไปฉีดวัคซีน
วิ่งไปตามถนนยางยังเข้าไปในหมู่บ้านก่อนบ้านแม่นาจรเหนือไปทำไมคะโอ้โหห้าสิบกว่าคันนะ
เหรอ เอ๊ะ เราเคยไปยังอ่ะ
เอาอย่าไปรู้เลย
บ้านแม่นาจรเนี่ย
คุ้นๆนะเออ
คุ้นๆนะชื่อเนี้ย
ค่ะปรากฏว่าไปรับผู้สูงอายุ
อืม
มาฉีดวัคซีนค่ะคุณตาคุณยาย เอออยู่ในหมู่บ้านเนี่ยก็หลายท่านนะคะอ่ารับมาขึ้นรถกันนะคะ
อ
ไปส่งที่โรงพยาบาลเทพรัตน์เวชชานุกูลเฉลิมพระเกียรติหกสิบพรรษานะคะ
ืม ครับ
เออก็ ถือว่าอำนวยความสะดวกแล้วกันเนาะเออ
อืม
รวมๆกันทั้งคณะนี้เขาบอกว่านับแล้วเกือบ หมื่นห้าพัน ปีว่างั้นนะ
อืม
เออคุณยายน้อยนะบอกว่าโอ้ยมาฉีดวัคซีนไม่กลัวเลย
อืม
มีเพื่อนบ้านไปฉีดแล้วไม่มีผลข้างเคียงใดๆ
อืม
ตอนนี้เบื่อกับการสวมหน้ากากอนามัยมากนะคะ
อื มอ๋อ
แกก็คงอยากจะมีภูมิคุ้มกันและอยากจะถอดหน้ากากสักที
เออคุณยายน้อยก็เล่าให้ฟังบอกว่ายายทำไมกล้ามาเขียนอ๋อเพื่อนบ้านมันไม่ตาย
เออ อืม อย่างนั้นเลย
เพื่อนบ้านมาฉีดแล้วแต่เพื่อนบ้านไม่ตายยายก็เลยกล้ามา
ชัดๆเลย ส่วนคุณยายที่นั่งรถเข็นเมื่อสักครู่เนี่ยอายุแปดสิบแปดนะมานั่งรถเข็นมาเลยนะเออแกบอกแกกลัวโควิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ไม่กลัวฉีดวัคซีนนะก็เลยมาฉีดอ่า
<laughs> ครับ อืม อ่า
อ่ะ
นี่ครับ
พ่ออุ้ยแม่อุ้ย
เอออ่ะนี่นะครับแล้วที่ไหนอีกที่ หมดหรือยังท่าน
ค่ะ